หน้าหลัก One UI หน้าหลักหน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากห้าหน้าเริ่มต้นครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทานเข้าสู่ซองตะพิกันตาชาแนลแก็คือเมื่อนี้เนาะเราจะมาแนะนำวิธีลบ ไฟล์ต่างๆอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เขาเนาะว่าจะเป็นรูปภาพเนาะโอเคก็มีน้องๆเนาะเพิ่นโทรมาเออเพิ่นส่งมาเนาะเพิ่นว่าบอกวิธีลบรูปโฮปนะเพิ่นว่าสินะเอ้วามจริงมันก็บ,บ่ยากเนาะแต่เพิ่นเพิ่นยากสาหรับเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพิการตาพอกานกับตาเนาะ แล้วเพื่อนนั่นกำลังซื้อโทรศัพท์ไหมเพื่อนว่าสิดเดเพื่อนได้สมาร์ทโฟนใหม่เนาะ mm hmm. แล้วเพื่อนยังลินวัฒนถรรเพื่อนว่าอยากให้สอน mm hmm. เพื่อนว่าสินะาโอเคขั้นตันทำมาเริ่มกันเลยพี่น้องเอามาไปทีกลับปุ้มที่ w a ต e กลองการตั้งค่า y o u t u ่ e <YouTube. S 2> ไฟส่วนตัวไฟส่วนตัวนี่นะพี่น้องเนาะ แล้วคลิกเข้าไปเนาะเขาจะคลิก2บาทนี่พี่น้อะจะมีหัวภาพวิดีโออย่างเต็มซะอยู่นี่ล่ะตัวอย่างเขาจะ f � 98 F9 C 72 C 648 b b d b 19,677 A 30 B C F98 เนอะจป็นสื่อเนอะนี่เนอะพอลบวิดีโอตัวนี้เนาะลบคือกันเมืเลยเลือก1รายการแล้ว นรูปภาพวิดีโอนี่นะสำรวจเหมือนกันนะเสียงเสียงนี่ยนะเอกสารเอกสารดาวน์โหลดดาวน์โหลดไฟล์การติดตั้งบีบอัดแล้วรายการโปรดที่จัดเก็บภายใน50.63กิกะไบต์64.00กิกะไบต์ t อันนี้ตกเเัดเก็บในตุ่กเข่งเนาะ sd card seven p o e t o gigabytes samsung cloud OneDrive ไม่ได้ Google Drive Google Drive นะนี่มันเป็นช่องบอรนดนบเอกเสียงวิดีโอรูปภาพอาจจะมาลบพปภาพเนาะพี่น้องรูปภาพลบพปภาพให้เอาเดือนพี่เอาเอาตัวไหนเนาะพี่น้องเนี่ยตัวนี้เนาะตัวที่มีตัวไห้เขากดจึ้งจิ๊กหนึ่งรายการแล้ว แสดงแถ้เครื่อนมือนำทางลเด้านล่างเพื่อเลือกการดาเนินการเป็นชุดไม่ไม่มีไม่ไม่20 million 200เราจะเื่อนหานะมากไปวันที่15รูปไปที่นั่นเพิ่มไปอย่างไรเลือกหนึ่งรายการแล้วนี่เนาะเาั่มามันจะเจอคําว่าเลือกหนึ่งรายการแล้วก็คือเอาคลิกเอาเนาะทั้งหมด ไม่ได้เลือกไว้เลือกเห็นรายการแล้วเลือกไว้คลิกสองบาทเลือกเอาหมดเลยเนาะแล้วก็ปัดไม่แข็งตัวเลือกเพิ่มเติมตัวเลือกเพิ่มเติมเขาจะเข้าไปบอลนึ่งเปลี่ยนซื้อซื้อไฟหูบเนาะต่ย่างห่วหูบเขาอยากเขาอยากจื้อหูบเขาเองเนาะต่ย่างหูบตัวควายตัวงัวตัวหมูตัวหมาตัวสรัางสิเนาะ เอแต่ละหมบเ,เขาให้คนอื่นเบ่งให้แล้วกะให้เขาจืดเนาะเขาจะเขียนซื้อไว้เนาะตัวอย่างหูบตัวคุยัวอย่างเสกเขียนว่ารูปภาพคายรูปภาพสัตว์นีอย่างประมาณนี้เนาะเขาจะเข้าไปทางเลือกเพิ่มเติมอยูฮ่ฮนเนาะลับปัดนะฮะรายการที่เลือกแชร์ไฟล์ลบรายการที่เลือกเขาจะาลบนี่เลยเออทางเขาจะลบเนาะนี่นะพี่น้นะย้ายสามสิบ ย้ายสามสิบหกไฟล์ไปเายกดเลยเนาะกดโอเคนี่เลยเนาะกดใหญ่เลยเนาะแต่เฮายังวนทันใหญ่เถอะลบรายการแช่ไฟล์ที่เลือกอธิบายก่อนเนาะก็คือปั้นมาเยอะคําว่าแช่เนาะแช่มันแช่เขาเขาจะส่งให้คนอื่นเนาะพี่น้องนี่ใช่สามสิบหกครับ โอ้อาจจะมีเสียงรบกวนพี่น้องคนปิดประตูเนาะสามสิบหกไร่กักลุ่มวอทแอพกลุ่มเฟซบุ๊กกลุ่มติ๊กต็อกอย่างต่างๆเนาะเออนี่เด้อกลุ่มไลฟ์กลุ่มเมสเซนเจอร์อย่างก็ตามเนาะไฟส่วนตัวทั้งหมดแต่ถ้ายาแชร์ไฟที่เลือกอันนั่นเนาะออกมาใหม่คัดลอกไฟที่เลือกมันคัดลอกเอาตัวนี้ไปใส่แมมโมรี่บอใหญ่ไปบนอื่นเนาะย้ายไฟที่เลือกอืมการนอยหญ่เนาะย้ายไปหมดเลยนี่ ถ้าเราอยากเอาหู่ภาพทั้งหมดนี้ไปไหวอยู่แมมเนี่ยเราก็กดคำว่ายายไปเลยเนาะโอเคขั้นสั้นก็ประมาณนี้เนาะพี่นอ้องอือฮึกะผมมีอย่งางไรกะพี่มีเพียงแต่ซ้ำนี่เนาะขั้นสัน้นห้าสิมาลบลองมาเนาะแช่ไฟล์ที่เลือกปุ่มลบรายการกที่เย้ายสามสิบหกไฟล์ทุกนันสบายใจย แข็งยกเลิกย้ายไปยังถังขยะเรียบร้อยบ้านนี้กำลังย้ายสามสิบหกไฟล์ไปยังถังขยะนี่ไม่มีรูปภาพเราจะมีรูปกรุรูปภาพทั้งหมดในโทรศัพท์ของคุณไว้ที่นี่เพื่อให้คุณค้นหารูปภาพกับก้น้องมาบ้านนี้รูปภาพเขาไปไหมเบ้งเนี่บ่มีเลยพี่น้อง โอเคเสียงเสียงอันนี้จะเป็นเสียงเพลงเนาะเสียงเพลงที่เราโหลดมาต่างๆเนาะโอเคแต่เราไฟล์ส่วนวิดีโอนี่อันนี้มันว,วิดีโอนะวิดีโอที่เราถ่ายไวนะ้เนาะโอเคฉันออกมาเนาะไฟล์ส่วนตัวกระซิมหนีเนาะนข้าวข่าเข่าเข่า,ขาไฟส่วนตัวทุกคน จะนากาขอบใจนอกสหรับการติดตามของพี่น้องทุกคู่ทุกคนเดอ้อขอให้อยู่ดีไม่แห้งปีใหม่2022เนาะอพี่น้องขอมาขอบใจ FC ทุกท่านขอบใจท,ที่ติดตามขอให้ทุกคนโชคดีครับ